BDMS Q3 2568 งบดีกว่าคาดเล็กน้อย สรุป 5 ไฮไลต์สำคัญ 1. กำไรฟื้นจากฐานต่ำไตรมาสก่อน Q3 มีกำไรสุทธิ 4,319 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 24%จากไตรมาสก่อน หลัง Q2 ผ่านช่วงฐานต่ำเพราะโรคไข้หวัดลดลง พอผู้ป่วยกลับมาเห็นภาพฟื้นตัวชัดเจนขึ้น 2. รายได้โตเล็กน้อย แต่ Margin ดีขึ้น Net Margin 15.1%ดีขึ้นจากไตรมาสก่อน สะท้อนว่าบริษัทคุมต้นทุนและการดำเนินงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. ผู้ป่วยต่างชาติยังหนุนผลประกอบการ หากตัดกัมพูชาออก ผู้ป่วยรวมโตประมาณ 10% year on year โดยเมียนมาโต 35%กาตาร์ 31%และอเมริกา 20%ทำให้รายได้ต่างชาติยังเป็นแรงพยุงสำคัญครับ 4. งบดุลแข็งแรง BDMS มี Net DE เพียง 0.1 เท่า ทำให้เดินหน้าลงทุนใหม่ได้โดยไม่ต้องพึ่งหนี้มาก และรักษาปันผลระดับ 3.5-4% ต่อปีได้ต่อเนื่อง 5. โรงพยาบาลใหม่เริ่มเปิด หนุนการเติบโตปีหน้า ปีนี้ลงทุนกว่า 7,000 ล้านบาท โรงพยาบาลใหม่อย่างพญาไทบ่อวิน และกรุงเทพเขาใหญ่เริ่มเปิดแล้ว ปีหน้าและปีถัดไปจะเริ่มรับรู้รายได้จริงมากขึ้น แนวโน้มไตรมาส 4 แม้ Q3 จะเป็น high season แต่ Q4 ยังมีโอกาสได้แรงหนุนจากผู้ป่วยต่างชาติ และบริการจากโรงพยาบาลใหม่ ข้อมูลเดือนตุลาคมเองก็ยังอยู่ในระดับดี ทำให้ภาพปี 2025-2026 มีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ